สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ อยู่กับฮักจังอินดี้จ้า ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็เนื่องจากสถานการณ์ระบาดของเจ้าโควิด สิบเก้า นี่เองนะคะ ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนแผนการใช้ชีวิตประจำวันใหม่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ วันนี้ว่างก็นำคลิปนะคะ ที่ไปเที่ยว เยี่ยมชมวัดที่อำเภอหนองวัวซอนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภู อันนี้ก็จะเป็นคลิปเที่ยวตลาดชมของป่ากัน ตามไปดูกันเลยจ้า ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ สถานที่ที่เราต้องมานะคะ ถ้าเรามาอำเภอหนองวัวซอนะคะ เป็นตลาดขายของป่าค่ะ ก็จะมีหลากหลายอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหมูป่าค่ะ
อันนี้หมูป่า อันนี้เนื้อปลาเนื้อปิ้ง ไปลาบก้อย
อันนั้นเป็นน้องวัวนะคะ ถ้าใครเคยทานไหม เราซื้อไปแล้วนะคะ น้องวัวนี่นะคะ น้องวัว ไปอ่อมนะคะ ถ้าใครเคยกินก็จะรู้นะคะ ว่าทำอาหารอะไรได้บ้าง นี่หมูป่าค่ะ ขายเป็นชุดก็มีค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินที่ตลาดนี้สักพักนะคะ นี่ก็จะเป็นปลานะคะ โอ้ อันนี้ก็ส่วนมากที่เราเห็นขายตามห้างก็คือมันตายแล้วนะคะ อันนี้คือตัวเป็นๆเลยค่ะ กระดึบกระดึบโลละสามร้อย
수요일 밤이 기억나 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤
อ่อน
우리 헤어졌던 수요일 밤이
อันนี้เป็น
기억나지 않게
พวกหรือว่าลูกออสนะคะ หมูนา นี่เป็นดักแด้ค่ะ ปลาคังก็มี ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ละร้าน กินปลาส้มไหม โอ้ คุณเดินหลบเขาหน่อย นี่ไงเห็ดไอ้ป้อไปซื้อไหนเมื่อกี้ ปลาร้าอึ่ง คุณอึ่งทำปลาร้าอึ่งทำปลาร้าได้ด้วย อันนี้อันนี้คือเนื้ออะไรนะเมื่อกี้ที่เราซื้อ มันมีดีด้วยเหรอ อืม ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ขายคล้ายๆกันค่ะแต่ละร้าน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูหวายนะคะ ที่เขาใช้ทำแกงอ่อมหวาย หน้าตาจะคล้ายๆพวกข่านะคะ เห็ดเผาะหนังอ่อน ไม่ใช่นะมันเห็ดฟาง นี่ก็ใช่นี่ หวาย นี่หน้าตาของหวายนะคะ ขนมเปียกปูนคุณหากินยาก กินไหมล่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ